สวัสดีครับผมในคลิปนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่มีปัญหานะครับเจ้าไฟล์ Word เนี่ยเปิดไม่ได้หรือว่าไฟล์ Word เสียเนี่ยลองทำวิธีนี้ดูนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ให้เพื่อนๆเปิดโปรแกรม Microsoft Word ขึ้นมานะครับ จากนั้นให้ไปที่ตรงคำว่าเปิดนะหรือเมนูเปิดนะครับ แล้วก็ให้กดไปที่เรียกดูนะครับ ที่เป็นรูปโฟลเดอร์นะครับ แล้วเราก็ไปหาเจ้าไฟล์ Word ที่มีปัญหานะ หรือว่าที่เสียนะครับที่เปิดไม่ได้ ในตัวอย่างของผมจะเป็นไฟล์นี้นะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ย กดเข้าไปครั้งหนึ่งนะครับ จากนั้นในส่วนของปุ่มเปิดเนี่ยให้เราสังเกตทางด้านหลังนะจะมีลูกศรเล็กๆตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆจิ้มลงไปได้เลย แล้วก็เลือกไปที่เปิดและซ่อมแซมนะครับ เมนูล่างสุด จากนั้นนะครับทางโปรแกรม Microsoft Word เนี่ยก็จะซ่อมไฟล์นะครับ แล้วก็ถ้าซ่อมสำเร็จนะครับ ก็จะเปิดขึ้นมาให้เราแบบนี้เลย สำหรับคนที่ซ่อมไฟล์ได้นะครับ ผมแนะนำเมื่อเปิดเข้ามาแล้วนะครับ ให้เรากดเซฟ1รอบครับผม ตั้งเป็นชื่อไฟล์อันที่2นะครับ แบบนี้นะครับ เอาไว้กันเหนียวนะ แล้วก็กดบันทึกไปนะครับ ส่วนของใครที่เปิดไม่ได้นะครับ ให้มาดูวิธีที่2นะครับเดี๋ยวผมปิดอันนี้ไปก่อนนะ ให้เพื่อนๆเนี่ยคลิกขวาที่ไฟล์ Word นะครับ อันนี้ จากนั้นให้เราไปที่ตัวเมนูที่ชื่อว่า Open with ครับผม แล้วก็เลือกเมนูที่ชื่อว่า Choose Another App นะครับ หรืออันล่างสุด ในส่วนของตรงนี้นะ ให้เพื่อนๆกดตรงที่คำว่า More App ที่เป็นลูกศรชี้ลงนะครับ และให้เราเลื่อนหาเจ้าตัว WordPad ครับผมหรือจะเป็นตัว Notepad ก็ได้นะครับ แต่ผมแนะนำเป็น WordPad นะ เพราะว่าเขาจะเรียงข้อความมาให้ค่อนข้างอ่านง่ายนะครับปึ๊บ
Okay.
แล้วก็เราก็กดที่ปุ่มโอเคได้เลย แล้วมันก็จะเห็นข้อความข้างในแบบนี้นะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ย กดไปที่ปุ่ม Save นะครับปึ๊บ แล้วก็กดที่ Save a Copy ครับผม จากนั้นให้เราตั้งชื่อไฟล์ใหม่ได้เลย แล้วก็กดที่ปุ่ม Save ได้เลย เพียงเท่านี้นะครับ เราก็จะได้ไฟล์ Word ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆก็สามารถดับเบิลคลิกเปิดตัวนี้นะครับ ที่โปรแกรม Word ขึ้นมาแก้ไขใช้งานได้ตามปกติเลย โอเค ก็ลองนำไปทำกันดูนะครับ ใครได้ผลยังไงมาพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ และก่อนปิดคลิปก็อย่าลืม Subscribe และกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ในคลิปนี้ก็สวัสดีครับ